สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพนมไพรค่ะสำหรับกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดของเรานะคะ มีการให้บริการทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาลค่ะ ในโรงพยาบาลนะคะ เรามีการบำบัดรักษาทั้งในรูปแบบผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในค่ะ ในผู้ป่วยนอกเราบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในระบบสมัครใจที่แผนกผู้ป่วยนอกนะคะ ทั้ง 5 วันทำการนะคะ ส่วนระบบผู้ป่วยในนะคะ จะเป็นบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในรูปแบบของมินิธัญลักษณ์นะคะ ในรูปแบบของ IMC 20 เตียงที่บ้านฟ้าใสโรงพยาบาลพนมไพร แล้วก็ในระยะ LTC นะคะ ในรูปแบบของมินิธัญลักษณ์ 100 เตียงนะคะ ที่โรงเรียนบ้านบัวน้อยตำบลแสนสุขค่ะ
วิสัยทัศน์ ให้บริการด้วยหัวใจ ได้มาตรฐาน ประสานงานความร่วมมือ ยึดถือหลักคุณธรรม
พันธกิจ 1. จัดระบบการให้บริการแก่ผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดตามมาตรฐานวิชาชีพ ครอบคลุม 4 มิติ 2. สนับสนุนความร่วมมือภาคีเครือข่ายในการพัฒนาระบบบริการร่วมกัน 3. พัฒนาระบบบริการที่มีประสิทธิภาพและส่งเสริมความรู้ความสามารถบุคลากร 4. บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดอย่างเป็นระบบ ภายใต้การเข้าถึงข้อมูลที่ปลอดภัยตามหลักกฎหมาย 1. บริบท หน้าที่และเป้าหมาย ให้บริการประชาชนทุกคนที่มีปัญหาด้านสังคมที่มีผลกระทบต่อจิตใจด้วยความเสมอภาครวดเร็ว และผู้ใช้บริการเกิดความพึงพอใจโดยยึดหลักการพยาบาลแบบองค์รวมตามมาตรฐานวิชาชีพ ขอบเขตการให้บริการ บริการด้านการบำบัดรักษาจัดระบบบริการแบบผู้ป่วยนอก ในผู้ป่วยจิตเวชผู้ใหญ่ จิตเวชเด็ก และวัยรุ่น ผู้เสพและผู้ติดสารเสพติดยาบ้าในรูปแบบมินิธัญลักษณ์ Phanomphrai สุราบุรี ให้บริการให้การปรึกษา บริการศูนย์พึ่งได้ในการดูแลเด็ก และสตรีที่ถูกกระทำรุนแรง และเยี่ยมเยียวยาในงาน MCAT ศักยภาพข้อจำกัด ศักยภาพเป็นกลุ่มที่มีภารกิจเฉพาะด้านในงานจิตเวชและยาเสพติด สามารถให้บริการตามขอบเขตที่กำหนด มีการประสานงานกับเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ งานการพยาบาลจิตเวช ให้การพยาบาลครอบคลุม 4 มิติ ในผู้ป่วยจิตเวชตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป โดยใช้ความรู้ความชำนาญงานทางคลินิกในการให้การพยาบาลโดยตรง ให้การบำบัดทางการพยาบาล งานการพยาบาลยาเสพติด ให้การพยาบาลที่ครอบคลุม 4 มิติ ในผู้ป่วยยาเสพติดทุกกลุ่มอายุ โดยใช้ความรู้ความชำนาญทางคลินิกในการให้การพยาบาลโดยตรง ให้การบำบัดทางการพยาบาล เมด IMC CBTX การทำกลุ่มจิตสังคมบำบัด รักษาผู้ป่วยระยะกลาง การทำค่ายบำบัด ข้อจำกัดคือ มีบุคลากรที่แตกต่างทางวิชาชีพที่รับผิดชอบภารกิจตามสมรรถนะ และเป็นมือสำรองซึ่งกันและกัน ที่อาจมีบางกิจกรรมไม่สามารถทำได้อย่างชำนาญ รวมทั้งต้องหมุนเวียนให้บริการตามตารางบริการที่กำหนด และให้ความช่วยเหลืออื่นๆของโรงพยาบาลที่ได้รับมอบหมาย
ลักษณะสำคัญและปริมาณงาน งานจิตเวช ผู้ป่วยเร่งด่วน 11 คน ผู้ป่วยกึ่งเร่งด่วน 42 คน ผู้ป่วยไม่เร่งด่วน 1,805 คน ส่งต่อจุดบริการ ER 31 คน 31 ครั้ง จุดบริการ IPD 32 คน 33 ครั้ง จุดบริการ OPD 147 คน 147 ครั้ง การบำบัดรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูปัญหาสุขภาพจิตผู้ป่วยใน IPD 34 LR 6 ครั้ง สุขภาพจิตศึกษารายบุคคล 35 คน สุขภาพจิตศึกษารายกลุ่ม 3 ครั้ง การให้การปรึกษา 72 คน 94 ครั้ง การทำจิตบำบัด 3 คน 12 ครั้ง งานยาเสพติด ผู้ป่วยยาเสพติดรายใหม่ 62 คน 372 ครั้ง ผู้ป่วยบำบัดบุหรี่ 106 คน ผู้ป่วยบำบัดสุรา 47 คน ผู้ป่วยบำบัดยาบ้า 62 คน ผู้ป่วยบำบัดกัญชา 3 คน IMC 96 คน LTC 132 คน งานศูนย์พึ่งได้ จำนวนผู้รับบริการทางเพศ 9 คน จำนวนผู้รับบริการทางร่างกาย 2 คน จำนวนผู้รับบริการสังคมจิตใจ 3 คน การให้การปรึกษายุติการตั้งครรภ์ 53 คน งานชุมชนและเครือข่าย เยี่ยมบ้านผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติด OSTC 61 คน 105 ครั้ง ให้ความรู้และประชาคมหมู่บ้าน 42 ครั้ง ให้ความรู้สร้างเสริมด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดในโรงเรียน 4 แห่ง คัดกรองสุขภาพใจและคีย์ข้อมูลระบบ Mental Health Check-in 14,660 คน สรุปผลการดำเนินงานสุขภาพจิตและจิตเวชคลินิกสุขใจ พุทธศักราช 2567 จิตเวชรายใหม่ 40 ราย จิตเวชรายเก่า 1,774 ราย ให้การปรึกษา 112 ราย ยอดผู้รับบริการทั้งหมด 2,140 ราย สรุปผลการดำเนินงานยาเสพติดคลินิกฟ้าใหม่ พุทธศักราช 2567 ผู้รับบริการ 170 ราย บังคับบำบัด 45 ราย สมัครใจ 125 ราย บำบัดครบ 82 ราย บำบัดไม่ครบ 15 ราย ตัวชี้วัดและผลการดำเนินงาน พุทธศักราช 2567 อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จน้อยกว่า 8 ต่อแสนประชากร คิดเป็นร้อยละ 7% ร้อยละของการฆ่าตัวตายหรือไม่ทำลายตนเองซ้ำ คิดเป็นร้อยละ 96% ร้อยละและการเข้าถึงบริการโรคซึมเศร้า คิดเป็นร้อยละ 80% ร้อยละของผู้ป่วยยาเสพติดที่บำบัดรักษาครบและสามารถหยุดเสพได้ 1 ปี คิดเป็นร้อยละ 80% สรุปผลการดำเนินงานมินิธัญลักษณ์ข้อมูลณวันที่ 25 มิถุนายน ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 IMC จำนวนที่เข้าระบบบำบัด 96 ราย รักษาครบตามกระบวนการบำบัด 85 ราย หลบหนีขณะบำบัดรักษาตัว 3 ราย refer 4 ราย ก่อเหตุรุนแรงซ้ำหลังจำหน่าย 3 ราย ผลการติดตามหลังจำหน่ายเฉพาะพื้นที่พนมไพร ครั้งที่ 1 33 ราย ผลตรวจปัสสาวะ Positive 9 ราย Negative 24 ราย ครั้งที่ 2 20 ราย ผลการตรวจปัสสาวะ Positive 4 ราย Negative 16 ราย LTC จำนวนที่เข้าระบบบำบัด 157 ราย รักษาครบกระบวนการบำบัด 145 ราย หลบหนีขณะบำบัดรักษาตัว 12 ราย refer 1 ราย การติดตามหลังจำหน่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอพนมไพร ครั้งที่ 1 2 สัปดาห์ จำนวน 40 ราย ผลตรวจปัสสาวะ Positive 15 ราย Negative 25 ราย ครั้งที่ 2 4 สัปดาห์ จำนวน 29 ราย ผลตรวจปัสสาวะ Positive 12 ราย Negative 17 ราย สรุปความพึงพอใจในการใช้บริการมินิธัญรักษ์ พึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 89% ไม่พึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 11% รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ 1. ผ่านการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด Reaccreditation ครั้งที่ 2 รางวัลเกียรติยศ นายแพทย์อุดมลักษณะวิจารณ์ สาขาผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตในชุมชน รางวัล Director Award จากนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด ขอจบการนำเสนอผลงานประจำปี 2567 เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ
นี่คือจอมยุทธเด้ นี่คือจอมยุทธเด้
มองกล้องครับ
นี่คือจอมยุทธเด้